ฝนตกอ่ะทุกคน ก็อยู่ในห้องของเรานะคะ สวัสดีค่ะ เรียนศิลป์อะไรคะนี่
เรียนศิลป์เกาหลี
แล้วเมื่อกี้พูดญี่ปุ่นไหนๆแนะนำตัวเป็นญี่ปุ่นให้ฟังสักรอบ
อะไรวะ
เอ้า
โอไฮโอโกไซมัส ฮาจิเมะมาชิเตะ
นี่คือซากุระในห้องเราเองนะคะ เป็นศิลป์ญี่ปุ่นที่แปลว่าไม่เหมือนห้องประจำตัวเองงงมาก ภาพนี้นะคะ เราเรียนเป็นอะไรนะกับครูเนจินะคะ อันนี้คือห้องเรียนภาษาที่เราคือเราต้องเรียนนะทุกคน
Somebody have two sisters. Somebody have
ทุกคน sister sister mother father คือ
Or small? Small. How many brothers do you have?
ช่วยด้วยค่ะทุกคนเราฟังไม่ออก
ผู้ชาย
ก็อังเบอร์ทำไมเนี่ย บรรยากาศห้องก็จะประมาณนี้ จะขึ้นไปชั้น 6 กันนะคะ ทุกคนจะไปทำกิจกรรมกับพี่เกาหลีกันนะคะ มาจากมออะไรนะมอปูซานนะคะ ทุกคนแปะรูปปึ้ง ก็นั่นแหละ เอาจอมา ก็ไปกันเถอะทุกคนอุ้ยย้อนแสงมาก อันนี้จะทำกระเป๋านะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้อง น่าจะทำเป็นกระเป๋านะทุกคนแบบปักกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ย วันนี้น่าจะทำเป็นกระเป๋านะคะทุกคน ค่ะ 안녕하세요 อันนี้ น่าจะทำเป็นกระเป๋านำโชคปะคะ น่าจะ
You will make another chapter for this. And if you look in here, we will make for one teacher.
이겼어요.
ไอ
3cm. 1, 2, 3. 능선 3. 오케이. 3. Start. 여기서부터 시작해요. 쭉, 쭉.
อ๋อ มันต้องตัดก่อนปะ
여기까지.
แบบตัดแล้วก็เย็บใหม่เนี่ย
그럼 한번 해볼까요, 친구들? Here 여기서 나와요. We have to 여기 채워야 해요. 나와서 back 뒤로 가요.
한 개 만들어졌어요. 오케이? 그러면 여기로 와요. 이제 여기.
아니 이렇게 돼요.
어, 맞아, 맞아.
아니요.
그 다음에 이제 꺾어야 돼. 커브. 어. 맞아, 맞아. That's right.
그래서 내가 이거를 종이로 보여주고.
อย่างทุกคนเราต้องทำด้านต่อไป <laughs> แล้วคือแบบกลัวแบบมันจะยาวเกินไปมากเลย
유도리도 확인하지 말고
สนุกไหมคะ <laughs> เดี๋ยวตอนบ่ายนะคะ เราจะไปทำอาหารกัน เย็บเสร็จแล้วนะคะ เราต้องตัดแล้วก็ทำอะไรก็ไม่รู้นะคะ
미안, 잠깐만. 그러면 이제 뒤집을 건데.
อ๋อ นี่ พอทำเสร็จแล้วมันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ มันต้องทำยังไงต่อเพราะว่าเราไม่รู้มันต้องทำอะไรมันอยู่แค่เนี้ย นี่เย็บได้ประมาณนี้หรือแต่ว่าต้องทำด้านนี้อีก
Make one more.
ตารางนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตารางนะคะ ทุกคนก็คือเป็นพักนะคะ เราจะไปกินข้าวกัน วันของศิลป์เกาหลีก็จะประมาณนี้นะคะ แต่ช่วงนี้มีกิจกรรมเนอะแต่ปกติเราก็จะเรียนเกาหลีทุกวันเลยค่ะ เพราะเป็นเอกที่เราอยู่ เราเรียกเป็นเอกนะชอบเรียกเอกมากกว่าศิลป์ไม่รู้ทำไมรู้สึกเรียกศิลป์แล้วมันแปลกๆชอบเรียกเอกเกาหลี พี่เขาน่ารักมากเลยนะทุกคนแบบเขาแบบพยายามจะคุยกับเราอะไรเงี้ยถึงแม้เราจะคุยไม่รู้เรื่องก็ตามนะคะ แต่ก็สนุกดีค่ะ เพราะว่าที่ตื้อดื้อนี่ทุกคนอันนี้คือข้าวเที่ยงเรานะหมูปิ้งอีกแล้วเลยให้ทุกคนฟังจบไม่ต้องเรื่อง
맞춰주세요. 알겠죠? 선생님들 자기 마을로 가볼까요?
อันนี้ก็จะเป็นเหมือนให้เล่นเกมนะคะ
여기로. 각자 선생님들 자기 마을로 가볼게요. 지금부터 루니버스 탐방을 시작할 텐데요. 타이머 한번 띄워주실래요?
เราเสร็จเราเขาแนะนำเสร็จแล้วเราก็จะได้แปะสติ๊กเกอร์อีโอเค
일어날게요. 일어날게요. 우리 소원 쓰는 친구들은 앉아 있어도 돼요.
ไอค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วแบบเกี่ยว กับ
자리에 다들 앉아볼까요?
เภสัชเออ อันนี้เราก็เป็นเกี่ยวกับเภสัชนะคะต้องแปะเข้าไป
30분 남았어요.
ก็จะมีแบบคำถามว่าแบบเราเข้าใจไหมที่เขาอธิบายเกี่ยวกับแบบ
마무리 시작할게요.
คณะอะไรอย่างเงี้ย บรรยากาศห้องก็จะแบบว่า คนเยอะนิดหน่อย
저는 생명, 환경, 화학과예요. 혹시 이거 읽어봐 줄 수 있나요?
อ่านดูลูก เกี่ยวกับ
과는 생명, 환경, 화학 이 세 가지 분야의
This, right? Okay?
We are going to know about psychology. Do you know psychology? Do you know psychology? No one? No one? Then I will tell you. And this, Mahidol University, Chiang Mai University is the famous university.
무엇을 배우냐면 what we study international business, international management, international economy.
ระหว่างประเทศกับประเทศตัวเองที่เป็นเหมือนแบบการค้านั่นแหละ
อ๋อ
그래서 we study 우리는 다양한
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตอนอยู่นะคะ มันก็จะวุ่นวายนิดนึงเพราะว่าคนเยอะมาก อันนี้เขาก็จะให้ทำเป็นเขียนว่า
เธอเขียนสองอย่าง
แบบเป็นอธิษฐานนะแล้วก็เขียนว่าอะไรก็ไม่รู้อะอะไรอะ
แค่เขียนไอ้นี่เฉยๆหน้าปก
네가 행복하고 가족 안전하길 바래 แล้วก็할머니의 건강을 빌다 คือแบบขอให้แบบว่าตัวเองมีความสุขแล้วก็แบบครอบครัวปลอดภัยนะคะ แล้วก็คุณยายสุขภาพดีอารมณ์ดีนะคะไหนไหนไหนเขียนว่าอะไร
ยังไม่ได้แปะเลย
เอาอันนี้ก็จะแบบเป็นอะไรมีสติกเกอร์นะคะ
여러분,
ตื
일단 지금 1시간 비행기가 있으니까.
อแป๊บนึง นะหนึ่งสองสาม
문화에 대해서 배웁니다.
ก็เขาจะเรียนกับภาษาเกาหลีภาษาญี่ปุ่นนั่นแหละก็คือเรียนประวัติศาสตร์วรรณคดีเรียนทุกอย่างที่เกี่ยวกับเยอรมัน
그래서 제가 배우는 과목, subject입니다.
อันนี้ก็คือวิชาที่เขาต้อง
표도 정리했어요.
어디도 없어.
그리고 culture, 문화, history, 역사에 대해서 이런 식으로
그리고 심리 지연이 알지?
퀴즈
심리 가주시면 되고요.
하나 풀고
나머지 선생님들은 자기 자리 그대로 일단 아이들이랑 대화 좀 나눌게요.
읽어주도록 할게요. 저희는 문화, 책, 북을 배운다.
목이
เข้าได้ยังไง해주세요.
ห้องเพื่อนนะคะทุกคน
นะคะทุกคนเราจะมารอทำอะไรนะ ทำต๊อกบกกีกันนะคะทุกคน ก็นั่นแหละค่ะ เรารอเริ่มนะคะ แต่ก็นั่งอยู่ในโรงอาหาร เรารอพี่เขามานะ ถ่าย vlog ถ่าย vlog ฮะ ฮะ ฮะ
จองห้องน้ำรอแล้วค่ะ กดวางเหรอ
ก็จะแบบประมาณนี้
ไม่กินได้ไหมล่ะ
แล้วก็จะมีเป็นน้ำอะไรนะอิวอะไรนะมันเรียกว่าอะไรยูมิยูมิ มันเรียกว่าน้ำอะไรนะเนี้ย
โซจูไหม What is that?
เออ อะไรนะยูมิยูมิ 언니 그 이거는 이름이 뭐예요? 교미장? 오미장. 오.
어때요?
어,
괜찮아요?
맛있어요. ยืนยันโดยปากหนูเองค่ะ กินอ่ะ นี่ทุกคน우리 떡볶이야 ว้าว
สองนิ้วไหม ใช่ใช่
อ๋อยังไม่ได้กินสักคำเลย อ๋อเราต้องลองชิมก่อนปะอะไรประมาณนี้ ก็จะเป็นไข่
어때요? 괜찮아요?
너무 맛있어요.
괜찮아? It's okay? 이건 어때요? 괜찮아요?
네, 맛있어요.
ถ้าใครไม่รีต้องรี พี่รีใช่ไหม
อร่อยมากทุกคน ได้ชีสเพิ่มมาด้วยทุกคน แต่ว่ามันเป็นชีสเย็นอยู่อะ
ขอชิมหน่อยไม่ได้ใส่ลงไปแล้ว
นี่ก็ใส่ชีสเข้าไป
ถ้าแกตอบว่าแกเป็นคนน่ารักแกก็ตี
นี่ ทุกคนก็ vlog วันนี้นะคะ ก็จบแล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้เราเลิกเรียนแล้วเราก็ใกล้กลับบ้านแล้วนะคะ ก็ vlog ของศิลป์เกาหลีก็จะประมาณนี้ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้มีกิจกรรมเลย วันนี้ดูมีอะไรทำนะคะปกติก็จะเรียนเฉยๆค่ะไม่มีอะไรมากนะคะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมไลค์แชร์ subscribe เราด้วยนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะถ่าย vlog กิจกรรมในโรงเรียนมาบ่อยๆนะคะ เพราะว่าเรามาเรียนที่ใหม่แล้วนะคะ ก็นี่บรรยากาศก็จะแตกต่างจากที่เก่านิดนึง บ๊ายบายค่ะ